สวัสดีครับผมวันนี้ เจ้านำเงินอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ช้างสยาม กระทิงลายครับพัทยาโอ้มาทำอะไรไกล
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ
วิ่งออกมาฝั่งนี้ไปได้ป่ะ
มันมีรถเล็กจอดอยู่ครับ
เดี๋ยว
ครับ นี่เรามาเอา สวนช้างนะบริษัทสวนช้างที่กระทิงลาย เราจะมาเอาสับปะรดนะครับต้นสับปะรด ที่พัทยานี่แหละไป สุรินทร์ ไปจังหวัดสุรินทร์นะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวก็ มีคนงานมาตามนะครับ มีพี่เขามาตามมารอรับ ไป ขึ้นนะครับไปขึ้นที่สวนนะไม่ได้ขึ้นแถวนี้เลย เห็นเขาว่า ไปขึ้นอยู่ที่สวน แต่จะมีรถเล็กทอยมาครับรถใหญ่เข้าไม่ได้เขาก็บอกว่าจะมีรถเล็กทอยมานี่ก็จะเป็นรถทัวร์เขามาเที่ยวกัน ทัศนศึกษาทัศนศึกษา นี่ครับนี่ก็น่าจะเป็นศูนย์แสดงหรือเปล่านะ สวนช้าง ไปครับ เมื่อเช้าแวะส่งแตรมา
โอ้ข้างในช้างข้างใน
ช้าง
นู่นข้างในนู่น ข้างล่าง
เขาแสดงอยู่ป่ะ
ขี่ช้างกันนะ
อ๋อ
ถ่ายกันดูช้างกันนะ
ไปครับเดี๋ยวเราก็ตามพี่เข้าไปไปขึ้นเสร็จก็จะได้เดินทางไปสุรินทร์แต่ เห็นโทรถามแล้วว่า วันนี้ไม่น่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าทอยเอารถเล็กทอยมาใส่ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็น่าจะนอนที่ เจ้านำเงินจะเป็นเด็กพัทยาหนึ่งวันเฮ้ยหนึ่งคืน เรามาใส่งาน รับหมดครับเจ้านำเงิน ขนอะไรที่ได้ตังค์ถูกกฎหมายเราขนหมดฮะ ก็ใครเจอเมื่อกี้ก็โดนดักปล้นสติกเกอร์ไว้ <laughs> กลางทาง FC เอี๋ยวลั่นทุ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามพี่เขาไปขึ้นงานดีกว่า ไปครับ โอ้โหดูทาง โทรมาถามเขาว่ากว้างนะที่กว้างอยู่ ทางถนนกว้าง ดู เดี๋ยว อ๋อข้างในกว้าง แต่ถนนเข้าทางเข้าจะแคบนะ เอ้ยหมวกลายเนี่ยโดนหมวก ไอพี่ก็ไปไหนแล้ว แม่ไปได้ลูกก็ไปได้ครับ รถพ่วงอ๋อนี่ครับต้นสับปะรดเจอแล้ว ได้เวลาพักผ่อนแล้วเรามีคนงานขึ้นให้ อย่าบอกว่าให้คนขับขึ้นเองนะ งานเข้าเลยเนี่ย แล้วก็นอนดูช้างเนี่ยโอ้เนี่ยบ้านช้างครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้าง นี่ เขาบอกว่าน่าจะขึ้น2ที่นะ เดี๋ยวลงไปดูกัน ได้ขึ้นแล้วเจ้าน้ำเงิน ขึ้น2คน นี่ฝาท้ายเปิดจะอยู่ตรงนี้นะนี่ใครยัง ไม่เคยเห็นนี่ช่างเอียวก็ทำมาสั่งทำแบบเปิด ฝาบนเปิดได้ ฝาล่างก็เปิดได้ แต่ไม่ได้ดึงสลักนี่ออกมา ไอ้ราง เป็นเรียง โอ้
มาแล้ว แอบถ่ายดูอะไร
ไหนก็พักครับพรุ่งนี้แหละเดินทาง ครับ ไปสุรินทร์ครับ
นะครับ
ช้าง โอ้เร็วนะเนี่ยขึ้น2คนเนี่ย ต้นสับปะรด ก็เราอยู่หมู่บ้านช้าง สวนช้าง สวนช้างพัทยา ตัวลูกขึ้นอีกที่หนึ่งครับข้างบนนี่เราตัดลูกไว้ขึ้นข้างบน มาขึ้นตัวแม่ก่อน ก็น่าจะพรุ่งนี้
โอ้ช้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวลูกขึ้นตัวลูกโอ้ เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ตัวแม่ยังไม่เสร็จนะขึ้นก่อนตัวลูกแต่ตัวลูกเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบ ดูขึ้น คันละ3คนนะฝั่งนู้นขึ้น2คน ดูฝั่งนี้4คน เต็มไปเลย นี่ก็ขอบคุณเสี่ยวีพี่วีนะครับ จาก ทีมงานพลายเอกชัย ขนส่งไป ให้ช้างที่สุรินทร์นะครับ ก็ไม่มีค่าขนส่งไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขนไปส่งฟรีนะครับ จากพี่วีนะครับ เป็นคนจัดการเรื่องค่าใช้จ่าย โอ้ขึ้นเร็วมากครับ จะเต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะได้คุมผ้าใบวิ่งแหละ เพราะว่าวิ่งตอนกลางวันนะ ผ้าสแลนยังไม่ได้ซื้อนะ ปกติเขาจะคุมผ้าสแลนวิ่งกัน นี่เราคุมผ้าใบไปเลยดีกว่า กันร่วงไปด้วย